รัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน
เวียนเทียนครับผม
นะ ในรอบแรกนะก็ขอให้อธิษฐานว่าทุกข์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมารายหายไป ด้วยอำนาจแห่งพระปริตร นะในแว่นที่สองนะก็จะให้อธิษฐานว่า
อยู่วัดปริวาสครับมาเวียนเทียนนะครับวัน
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย ภัยทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมารายหายไปด้วยอำนาจแห่งพระปริตร
วิสาขบูชา
นะและในรอบที่สามนั้นก็ให้อธิษฐานว่าโลกทั้งหลายของข้าพเจ้าจงหายไปด้วยอำนาจแห่งพระปริตร นะนี่คืออำนาจของพระปริตรที่จะสามารถขจัดปัดเป่าได้ นะก็คืออำนาจของพระปริตรนั้นนะก็คือจะกำจัดทุกข์ นะกำจัดภัยและก็กำจัดโรคด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ นะให้นั่งต่อเนื่องกันเพื่อที่จะได้ส่งแว่นเวียนเทียน นะต่อเนื่องกัน นะอย่างที่อาตมาภาพนะได้กล่าวไว้แล้วนะ ให้อธิษฐานถึงสามอย่างนี้นะก็คือ ด้วยอำนาจแห่งพระปริตรหรืออำนาจแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณหรืออำนาจแห่งพระรัตนตรัย ขอให้ทุกข์ของข้าพเจ้าจงมารายหายไป นะรอบที่สองนะก็อธิษฐานว่าด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย ด้วยอำนาจแห่งพระปริตร นะภัยทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมารายหายไป และในรอบที่สามนั้นก็ให้อธิษฐานถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณหรือพระรัตนตรัยด้วยอำนาจแห่งพระปริตรนะโลกทั้งหลายของข้าพเจ้าจงหายไป นะอันนี้เป็นอำนาจของพระปริตรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้ทรงแสดงเอาไว้เพราะอำนาจของพระปริตรนั้นสามารถที่กำจัดทุกข์นะกำจัดภัยและกำจัดโลกได้จริง นะ เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสามารถที่จะแสดงธรรม ให้กับพุทธบริษัทนั้นพ้นจากทุกข์ นะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถที่จะแสดงธรรมกำจัดภัยให้กับนาสาวกทั้งหลายพ้นจากภัยได้ และอำนาจแห่งพระปริตรนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสาธยายโพชฌังคปริตร
เวียนเทียนครับ เดิน3 รอบก่อน
สามารถกำจัดโรคของพระมหากัสสปะพระโมคคัลลานะพระจุนทะได้ แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาอาพาธก็จะประสงค์สาธยายโพชฌังคปริตร นะคือ ธรรมเป็นองค์แห่งความรู้ทั้งเจ็ดประการ
อยู่ที่วัดปริวาสครับ เวียนเทียนนะครับตอนนี้รอบพระอุโบสถเดินได้2รอบแล้ว
นะเพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนที่นั่งเวทีนะที่อยู่นั้นเรียบร้อยนะก็ทางด้านอุโบสถนะรอบเลย
สาธุบุญด้วยกันนะครับ
ขอให้ส่งสัญญาณด้วย นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ พระสงฆ์ทั้งวัดปริวาสเวลาสาธยายบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจะเป็นทำนองเฉพาะของวัดปริวาสเท่านั้น จะสาธยายทำนองนี้เฉพาะภายในเขตวัดเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นบางท่านที่เคยอุปสมบทอยู่ที่วัดนี้เป็นลูกศิษย์วัดนี้เคยได้ยินพระเวลาทำวัดเย็น นะก็จะเข้าใจได้เพราะเคยได้ยินได้ฟังส่วนท่านใด นะที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง นะก็ขอชี้แจงให้ทราบเป็นทำนองเฉพาะ นะครับเป็นทำนองเฉพาะนะของวัดปริวาสที่ใช้เวลาในการ
การสวดมนต์ของวัดปริวาสนะจะมีทำนอง เฉพาะนะครับ
สาธยายธรรมจักรภายในเขตวัด เพราะฉะนั้นในเวลาทำวัดเย็น ก็จะสวดในทำนองนี้เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้ว บทธรรมจักรกับวัตนสูตรจะสาธยายเฉพาะในวันที่31ธันวาคมทุกปีเท่านั้นเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์รับปีใหม่ และก็ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เท่านั้นหรือในวันวิสาขบูชาในช่วงที่ทำพิธีเวียนแว่นสมโภชเท่านั้นจะสาธยายหรือสวดธรรมจักรด้วยทำนองเฉพาะของวัดปริวาสเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านสาธุชนที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนั้นได้ทราบได้เข้าใจไว้ณโอกาสนี้
การสวดของวัด ปริวาสนะครับ ในพิธีหรือว่าในวันพิเศษก็จะมี เอกลักษณ์เฉพาะนะครับจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับเดี๋ยวเรา ลองฟังดูนะครับ
ทุกท่านที่อยู่ทางในอุโบสถก็ดี ทางด้านนอกอุโบสถก็ดี
เดินเวียนเทียนครับอันนี้รอบที่3แล้ว
นั่งเก้าอี้ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะได้เข้าสู่ขั้นตอน ที่จะเริ่มพิธีในการเวียนแว่นสมโภช อย่างที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบไปเมื่อสักครู่แล้วนะ เวลาเวียนแว่นนั้น นะ ให้อธิษฐานนะถึงคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณแห่งพระริ นะให้ทุกทั้งหลายของพระเจ้าจงละลายหายไป
อันนี้เป็นพระอุโบสถของวัดปริวาสครับ
ให้ภัยอันตรายของพระเจ้าจงละลายหายไป และให้โรคของพระเจ้าทั้งหลายจงละลายหายไป นะเพราะฉะนั้นสาธุชนที่จะ ร่วมพิธีนั้นก็ขอให้เข้าใจไว้ที่ธรรมภาพได้ ที่แดงแรงวิชาและเป็นทุกท่านได้เข้าใจนะ ทำนองการสวดธรรมจักรกับปวัตตสูตรจะเป็นทำนองเฉพาะของวัดปริวาสนั้น ที่สืบทอดในทำนองนี้มานานนับร้อยปี ซึ่งวัดต่างๆในเขตยานนาวาหรือวัดต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดในอดีตนั้นเคยใช้ทำนองเดียวกันทั้งหมดนะแต่ปัจจุบันนั้นขาดการสืบทอดนะก็เหลือเพียงวัดปริวาสนั้นที่ยังรักษา การสวดธรรมจักรกับปวัตตสูตรด้วยทำนองคลื่นกระทบฝั่ง นะเพราะฉะนั้นให้ท่านสาธุชนทุกท่านได้เข้าใจในโอกาสนี้นะ
สวดนะครับทำนองคลื่นกระทบฝั่ง จะลองฟังนะครับไม่เคยฟังเหมือนกัน
ปริตวานเมตังสเมตาภะทันตา อวิกิตจิตตาปริตังปะนันโต สัพเพ กาเม จรูเป คิริสิขระตะเท จันตริเก วิมา เน ทีเประเต จะคาเม ตะลุวนะคะเม เฮหาวะทุมหิเกตเต ภุมมาชยันตุเทวาชละขะละวิสเม ยักขะขันธพนา
วัดปริวาสนะครับจะมีการสวดนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ
คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละ วะจะนังสาธโวเม สุนัน
ขึ้นไปดูด้านบนครับ
ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภะทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เวียนเทียน วันวิสาขะนะครับ อยู่ที่วัดปริวาสนะครับ
Tatiyampi
พระราม 2
สังฆังสรณังคัจฉา
เดี๋ยวมารอ
มิ สัมพุทเธ
ทางวัดปริวาสนะครับ จะมีบทสวดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่เหมือนวัดอื่น เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ
Pañca sahassake pañca satasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ทะเรนะ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni
อยู่วัดปริวาสครับ
namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena sotthī hontu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.
จุด เดี๋ยวมารอนะครับฟังบทสวดของ พระวัดปริวาสกันนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนใครนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของวัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวมารอดูรอฟังนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับคนเยอะ
เอ วัมเม สุตังเอกังสมัยยังภะคะวา ราณสิยังวิหรติอิสิปตเนเม ปทาเย ตัตระโข ภะคะวา จวัคคีเย ภิกขุอามันเต สิทเว เม ภิกขเว ตาปะปจิเต นะนะเสวิตาป โยจายังกาเม สุกามสุขาลิกานุโยโค หิโน ธัมโม โตจนิโค อนาริโยอนาถสัญญิโต โยจายัง ตกิรมัฏฐานุโย โค ทุโข อนาริโยอนาถสัญญิโต เอเต เต ภิกขเวอุโภ อันเต อนุปกรรมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี
บท สวดนะครับ
อุปสมา
จะ เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนวัดอื่น
ภิ ญญายสัมโพธายนิพพานายสังว ตติกตมาจัสสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังว ตติอายเมวะอริโย อัฏฐังคิโก โกสายทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมา โต สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยัง โข สา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตะติ อิทัง โข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อะริยะสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขา มะระณังปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปิ
อันนี้ก็เป็นบทสวดของวัดปริวาสนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่เหมือนวัดไหนนะครับ ก็เพิ่งจะเคยฟังนะครับ จะมีเสียงหนักเสียงแน่นนะครับ ไม่เหมือนวัดอื่นเลย ไม่เหมือนบทสวดวัดอื่น เสียงหนักเสียงแน่น มาเวียนเทียนครับ คนก็เยอะอยู่นะ
ตั ภินิสายติทางกา หาภวัต หาวิภวัต หา อิทัง โข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทัง โข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโร
เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
อะยะเม